รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเพิ่มเติมมาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการของเรา
สวัสดีครับแม่ กับรายการธนบุรีวาไรตี้
ธนบุรีวาไร
นะครับผม
แหม่ บอกได้เลยว่าตื่นเต้นมากนะคะเหมือนเทปแรกเลย
ที่ ทำไมฮะ
โอ้ยอยู่กับพี่เถอะขนาดนี้ต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
โอ้โห วันนี้ผมอยู่กับน้องเหม่งจ่ายนะฮะ
<laughs> แหมนี่ก็ยกชื่อเขตมาเลยเชียว
อ้าว อยู่กับเราสองคนครับผมพี่เจโรจน์นะครับแล้วก็นี่น้องสาวคนสวยผมคือ
พี่เจหนูยุ้ยค่ะ
อ่านะครับอยู่กับรายการธนบุรีวาไรตี้ครับอ่าอันดับแรกเลยเดี๋ยวเราแนะนำช่องทางการรับชมก่อน
ค่ะ ค่ะถ้าอยากดูหัวเถิกๆของพี่โรจน์นะคะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอทธนบุรี ดอท ที วี ค่ะ
อ่าหรือบางท่านที่มีมือถือนะครับนะออกนอกบ้าน
มือถือค่ะมือถือค่ะ
มือถือนะ
ไม่เสือ
มือถือออกนอกบ้านไปทำนู่นทำนี่ครับอยากจะดูรายการเราก็ได้ครับโหลดแอปพลิเคชันของเราไป
อย่า
นี่ครับจะใช้มือถือโหลด Android หรือ iOS ก็แล้วแต่ครับเข้าไปที่ครับใน
ค่ะ
App Store หรือ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า
ธนบุรี เอฟ เอ็ม ค่ะ
นะครับโหลดแล้วก็ติดตั้งไว้นะครับผม
ติดตั้งด้วยไม่ใช่กดอย่างเดียวนะคะกดแล้วจิ้มจิ้มจิ้มติดตั้งมาด้วยนะคะจิ้มบ่อยๆนะคะจะได้ดูพวกเรา
ฮะ อ่าฮะ นะจะขึ้นโลจะขึ้นโลโก้ปุ๊บแล้วก็เข้าไปดูได้ที่ทีวีออนไลน์ก็ได้
ใช่ค่ะ
นี่นะครับแล้ววันนี้แน่นอนครับมาถึงรายการธนบุรีวาไรตี้เราจะมี
ใช่
guest หรือว่าแขกรับเชิญของเราครับ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้ guest ของเรามีความสามารถมากเป็นคนที่ดีดสีได้มันมากๆเลยค่ะ
เป็นศิลปินหนุ่มอายุน้อยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งก้าวเข้าสู่วงการใหม่ๆหน้ายังใสปิ๊งอยู่เลยนะครับผม
อุ้ย แม่ บอกได้เลยว่า
ฟินเลยทีเดียว
ใส่ยังกับนกกระเวก
เดี๋ยวรู้กันว่าวันนี้จะเป็นใครนะครับผม
ใช่ค่ะ เอ เอฟ สิบ ไอ อะค่ะ
โอ้โหต้องยอมนะครับผมในเรื่องความสามารถที่เรียกว่าคัดเกลาแล้วว่าจะมาใช้เปิดตัวนี้เลยที่นี่ของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
พร้อมยัง
พร้อมเลย
อ่าถ้าพร้อมนะครับปรบมือต้อนรับศิลปินวันนี้นะครับคุณศล อำพันธ์สวัสดีค
พี่
สวัสดีคร
รั
สนค่ะ
ับสวัสดีครับ
บ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเปิด
ไม่ได้มามือ
พี่สนเชิญ
เปิด
เปล่า
ค่ะ
เปิดตัวซะแบบว่าเนาะอือหือหน้าใสหรือว่าเสียง
เป็นไงฮะ
พี่สนพี่สนเชิญค่ะเชิญค่ะ
ใส
โอ้โหเชิญได้ครับผมไม่รู้ครับเป็นเป็นดี
รู้สึกจะ take care เรื่องเสียง คุณจ้าน้องยุ้ยอ่าสวัสดีน้องโรส
ค่ะ
เจหญิงที่แบบว่าดูแลดีตลอดเวลา ทั้งนอกและในสตู
อย่ามองตาเยิ้มค่ะหนูคิดนะคะ
อย่ามองตาได้ไหม อ้าวโอเคครับอันดับแรกเลยเดี๋ยวให้พี่ศลแนะนำตัวหน่อย
ใช่ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมศล อำพันธ์นะครับผมเนาะอ่าสวัสดีแฟนรายการนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ธนบุรีวาไรตี้ด้วย
เจ้
ใช่ค่ะ
นะครับ
า
ช่องที่เดินไปไหนที่ไหนก็ดูได้นะครับดูได้ดูได้
ใช่เลยค่ะ
อ่ารับชมได้ที่นะครับเนี่ย W
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอทธนบุรีแหมพี่เอามาตัวเดียวเลยนะ
ดับเบิลยูดับเบิลยู ดอท ธนบุรีดอท ทีวีค่ะ
เอาซะงงเลยนะ
วันก่อนไปอยู่ที่สารคามก็ได้ดูนะครับได้
ฮะ
นะคะ
ดูรายการนี้อยู่แสดงว่าไปไกลมากหลาย
แน่นอนครับ
ใช่ค่ะ
จังหวัดใช่ไหม
ไปไปทั่วประเทศครับ
ทั่วโลกเลยค่ะ
ทั่วประเทศทั่วโลก
ที่มีอินเทอร์เน็ต
น้องใช่ไหมไปทั่วโลก
อื
ไปด้วยกันไหม
แปะแรกครับโดนไปแล้วตอนนี้แปะแรกถ้าโดนไปแล้วนะฮะสักพักหนึ่งจะเริ่มแต่หัวเข่าแล้วจะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะ เอาพูดถึง
สวัสดีทีมงานด้วย
พูดถึงพี่ศลก่อนวันนี้
ครับ
ให้เกียรติมาร่วมรายการของเราครับเป็นศิลปินอีกหนึ่งท่านจากค่าย
ชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์ครับ
ชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์นี
ค่ะจากค่ายชวนเอนเตอร์เทนเมนต์ก็ต้องบอกเลยว่ามีคุณภาพแน่นอน
่ ซึ่ง แน่นอนครับวันนี้ชื่อการันตีอยู่แล้วนะครับก็มีศิลปินหลายๆค่ายซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วเราก็ได้สัมผัสกับน้องไปหนึ่งท่านแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องศักดาคำพิบูล
อ่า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 ใช่ค่ะคำพิมูล
ครับสัปดาห์
อ่านะครับมาแล้ว
ค่ะ จำได้ค่ะ
นะวันนี้ก็มาอยู่กับพี่ศลของเราซึ่งตอนนี้เป็นอัลบั้มชุดที่
ค่ะ
สองนะครับ
ชุดที่สองแล้ว
ที่สอง
อัลบั้มนี้มีชื่อชุดว่าอะไรคะ
คนที่ดีที่สุด
อืม
เอาบางนี้บ้างดีกว่าคนที่ดีที่สุด
พูด
ไม่ทันแล้วพี่ เล่นทางนู้นไปแล้วนี่ นะครับอัลบั้มที่สองเป็นชื่อชุดว่าคนที่ดีที่สุด
คนที่ดีที่สุดตอน
ครับ
อันนี้เป็น
นี้ปล่อยอัลบั้มเต็มหรือว่าออกมาเป็นซิงเกิลอยู่คะ
ซิงเกิลเราปล่อยมานานแล้วครับได้เวลาของอัลบั้มเต็มแล้วนะครับแล้ว
อ๋อ
ชุดเต็มแล้ว
ก็ใช่ใช่ครับมีทั้งหมดสิบสองเพลงนะครับ
สิบสองเพลงหนึ่งครับ
ฟังกันจุใจเลยนะจริงๆคุ้มมากนะสิบสองเพลง
ครับผม เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เพลงแรกที่ปล่อยไปพี่หนุ่ม
คนที่ดีที่สุด
คนที่สุดปล่อยไปเลย
ครับ ครับ
เพลงนี้มาบอกได้เลยว่าไม่เหมาะกับพี่โรจน์นะคะอืม
มันต้องเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนคำดีไปคำอื่นคำว่ามากคนที่มากที่สุดนี่
ใช้คำว่าดีไม่ได้ เอ้ ย
อย่างนี้
อืมเสน่ห์ไม่มีเหลือนะคะก้อนเกลือถามหาพี่โรจน์นะคะ
เค็มติดปากมาเลยทีเดียวนะ
งั้นเล่นกันไปก่อนที่ครับ
เอาอย่างนี้โอเค
แล้วตอนนี้อืมแล้วตอนนี้นะพูด
พูดถึงพูดถึงเพลงแล้วใช่ไหม
ใช่
ครับ
เอาดีกว่าเราก็ไม่ได้เลยเอาเลยเราต้อง
เอาอะไร เอาเล่นพี่อะไรคะ
ได้โชว์หน่อยละกันนะ
อา
ใน่วันที่แย่ที่สุด ยังมีเธอที่ดีที่สุด ช่วยหยุด ความท้อในใจของฉัน ขอบใจนะ ที่เธอ เธอนั้นเข้าใจกันเธอเป็นดังแสงจันทร์ ในคืนที่มืดมน ฉันไม่รู้พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร
ฟินเลยเรา
ฉันไม่รู้ชีวิตจะร้ายหรือดี มีเรื่องบวกเรื่องลบ พบเจอความลำบาก กลัวความทุกข์ยากจะยังแฝงเรา
โอ้โห
กีตาร์ที่มันมีเสียงเพราะสาย ชีวิตของฉันสู้ได้เพราะเธอ เธอ เป็นดังลมหายใจ เหนื่อยแค่ไหนเธอไม่เคยทิ้งกัน เจอปัญหาเธอยังสู้ฝ่าฟัน ฉัน ซึ้งใจเธอเหลือเกินในวันที่แย่ที่สุด ยังมีเธอที่ดีที่สุด ช่วยหยุดความท้อในใจของฉัน ขอบใจนะ ที่เธอ เธอนั้นเข้าใจกันเธอเป็นดังแสงจันทร์ ในคืนที่มืดมน
นี่
ฉันเจอคนที่ดี
เพลงเพราะมาก
ที่สุด
ว้าวที่บ้านเล่นเล่นพราวๆฮะ
อ่าแพรวๆ
นี่ฮะปากพูดกันระเบิดกันเลยทีเดียวนะครับ
มากเลยนะคะ ถ้าเป็นแบบผู้หญิงที่พี่เขาชอบแล้วมาเล่นเพลงแบบนี้ให้บอกได้เลยว่าใจละลายเลยค่ะ
ตาย อือฟินเลย
ตามนิ้วที่ดีดเลยค่ะใช้นิ้วเก่งมากเลย
นี่ เฮ้ย
ดีดกีตาร์
เล่นกีตาร์ใจหายคิดไปนู่นเลย
อืม
พี่ศลครับถามนิดนึงแล้วกันถามถึงเกี่ยวกับวงการเพลงที่เดินทางมาสายนี้เข้ามาอยู่วงการเพลงนานยัง
ก็
เดี๋ยวตอนตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราเบรกไปถามในช่วงต่อไปดีกว่าว่าล้วงลึก
ตอนนี้สี่ปี
อ่า
ทั้งเรื่องเพลงเรื่องส่วนตัวดีกว่าเนาะ
ลงลึกลงลึกอ้าว
ล้วงลึกลึกลึกเลยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเบรกที่สองกับธนบุรีวาไรตี้ค่ะ
เลย
โอเคเจอกันครับ
ครับ
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอห้าโปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระเก้าวัดนมัสการเก้ามงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่
พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวิทยุที่มีนักจัดรายการมากที่สุด
สวัสดีครับ พีเจทัศน์ครับ พีเจตุ้มตาม
พีเจน้อง
พีเจโรด
พีเจปูนิ่มค่ะ
พีเจกิ๊กค่ะ
พีเจกวินครับ
พีเจนุ่มนิ่ม พีเจปาน พีเจโบ พีเจเจเว่
พีเจนิก พีเจบุ๊คครับ พีเจวอครับ
พีเจปุยฝ้าย พีเจอัน พีเจการ
พีเจน็อต พีเจแชมป์
พีเจนอต
พีเจซูฮกครับ พีเจแบรี่ พีเจแมนครับ พีเจบอลลี่
พีเจเอค่ะ พีเจเมย่า
พีเจอยู่นะครับ
พีเจหนูดีค่ะ
พีเจซัน
แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax เพลงเพราะฟังสบาย แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธน จุดรวมพลของคน ลูกทุ่ง และเพลง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม เพลงเพราะไม่ใช่เล่น สามคลื่น สามสไตล์ ฟังได้ทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรี ของบริษัทคนธนบุรีจำกัด
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่หนึ่งคลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหนๆก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ
ค่ะก็กลับมาสู่ในเบรกที่สองนะคะในธนบุรีวาไรตี้
ครับ ใช่
ก็ยังอยู่กับพี่ศล อำพันเหมือนเดิมความหล่อก็ยังคงเหมือนเดิมเช่นกัน
ใช่ ใช่
ตอนนี้เราบอกเราว่าเราจะมาล้วงลึกในเรื่องของเพลงการทำงานของพี่เขาในอัลบั้มนี้กันค่ะ
หรือว่าในสายทางของเสียงดนตรีที่พี่ศลเดินทางเข้ามาว่า
ค่ะ
จะเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่
เริ่มต้นเลยครับพี่ศลเริ่มเข้ามาสู่วงการเพลงนี้ประมาณตั้งแต่
อ่าสี่ปีแล้วครับ
สี่ปีแล้ว
ที่เข้ามาในบริษัทชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับผม
แล้วก่อนหน้านี้
ตอนนั้นนี้ก็ผมก็ทำฉาก ครับทำฉากให้บริษัท
อืม
ค่ายเพลงแถวสุขุมวิท
ทำทำฉากหรือทำฉาบครับ
ฉากครับฉาก
ฉากค่ะ
อ่านึกว่าอยู่
หืมแคะไหมคะ
ทำฉากนี่นี่นี่ทำฉาก
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
แล้วอย่างนี้มีคนมาเห็นแววพี่ได้ยังไงอะคะ
ฉาก นั่นสิ
อืม
พี่ทำฉากแล้วก็กลางคืนก็เล่นดนตรี
อ๋อเล่นดนตรีด้วย
ครับเล่นดนตรีแล้วก็บันทึกเสียงไว้ในในในเมื่อก่อนเป็นเทปนะครับเป็นเทปบันทึกเสียงเอาไว้นะครับแล้วก็
ครับผม อืมและพี่ว่างเนาะ
<laughs> ก็
ศิลปินเรื่องศิลปินมันเริ่มเริ่มออกมา
เวลาเราทำฉากเราก็คิดเพลงออกนะครับเขียนรูปไปวาดรูปไปก็มีสมาธิก็เขียนเพลง
นะคะ artist ชัด
อือหือก็ดูแต่งตัวอย่างนี้คิดว่าเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไง
ๆอืมมีอะไรเคลียร์กันข้างนอกดีกว่า
โอ้โหและพิธีกร
แล้วอย่างนี้มีคนมาเห็นแววได้ยังไงคะ
อ่านั่นสิ
พี่ทำเพลงเป็นใต้ดินหลังจากที่เลิกงานทำฉากไปก็ลงไปอยู่ใต้
อื
ลงไปอยู่ใต้ก็ทำเพลงเป็นใต้ดิน
ม
นะครับเป็น
ลงไปอยู่ใต้แล้วก็ทำเพลงที่ใต้ดิน
ที่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดภูเก็ต
ภูเก็ตโอ
ครับ
ตกใจข้าวสารจังหวัดชายแดนใช่ไหม
้ แล้วจะไปทำพวกอย่างอื่น
<laughs> ยังไม่ถึงยังไม่ถึงตรงนั้นก็อยู่ภูเก็ตตอนนั้นเกิดสึนามินะครับแล้วก็ฝนมันตกหนักมากนะครับ
ค่ะ อืม
ผมก็เลยแต่งเพลงฝนไม่ได้ทุกวันชุดแรกออกมา
อ๋อ
ฝนไม่ได้ตกทุกวัน
แสดงว่าเพลงส่วนใหญ่นี่พี่แต่งเองหมดเลยเหรอคะ
ครับ แต่งเองหมดเลยแต่งเองหมดเลย
โอ้
ทุกเพลงเลยครับ
ครับทุกเพลง
อืม
ซึ้งอ่ะ
เจ๋งอะเนาะ
ชีวิตส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับการแต่งเพลงนะครับมีเรื่องราวชีวิตของน้องของเพื่อนของพี่คนที่อยู่รอบข้างไม่แน่พี่มาตรงนี้อาจจะแต่งเพลงได้อีกสักเพลงนึง
เอา
เออจะเป็นเพลงรักนะคะได้ฟังแล้ว
อยากมีแฟนสักคน ไว้หุงข้าว
โอ้ตายแล้ว
ตื่นตอนเช้าไว้ชงกาแฟ อยากมีแฟนสักคน ที่เป็นรักแท้คอยดูแล
เป็นแม่ของลูก
take care เป็นแม่ของลูก
โอ้โห เจ๋งอ่ะ
ชอบชอบ
อย่าหันมาทางนี้นะครับพี่ผมผมหน้าหวานๆเนี่ยจะแต่งเป็นทางอื่น
ครับ
หน้าหวาน
จนวันหนึ่ง ดี แท็ก ก็เลยอยากได้เป็นเสียงรอสายก็ติดต่อผมมาแล้วคนที่ติดต่อ
ค่ะ อืม
ดี แท็ก เนี่ยเขาบอกว่าลิขสิทธิ์เพลงเราไม่พอ
ครับ
ครับก็เลยไป อบอกคุณโก้พานุวัฒน์นะครับแห่งบริษัทช่วยเอนเตอร์เทนเมนต์บอ
อืม
ฮะ
กว่าให้พาผมเข้าไปก่อน
อืม
ในบริษัทเพื่อจะทำดาวน์โหลด
ค่ะ
ครับก็เลยเรียกผมขึ้นมาเป็นที่มาของการเข้ามาในวงการ
อืม อ๋อ
โอ้ เป็นเพราะความสามารถด้วยนะหนูว่าพี่เขามีความสามารถแต่งเองด้วยร้องเองเล่นเอง
ใช่เลยชัดชัดมาก
ครับผม
อ่ะ
ครับ
แล้วเก็บจากประสบการณ์แล้วมาทำเป็นเนื้อเพลงแล้วมาเป็นเพลงเป็นแนวดนตรีเกี่ยวกับเอ่อเพื่อชีวิต
ใช่ใช่ เพื่อชีวิตครับเพื่อชีวิตลูกทุ่งเพื่อชีวิตครับสร้างสรรค์สังคมชักนำสังคมในทางที่ดี
อืม โอ้เยี่ยมเลยเห็นว่ามีรางวัลการันตีด้วยล่าสุด
อืม ใช่เยอะแยะด้วยนะ
ครับ
เป็น
รางวัลค่อนข้างจะหลายรางวัลนะ อ่าลูกทุ่งเพื่อชีวิตหน้าใหม่ยอดนิยม
ครับ
ค่ะ
มหานครอวอร์ดนะครับแล้วก็
ครับ
เพื่อชีวิตยอดเยี่ยมสสยามดาราสตาร์อวอร์ด
ค่ะ
อื
อืม
นะครับแล้วก็หลังสุด
ม
เยอะมาก
ก็ ลูกกตัญญู
โอ
นี่ฮะ
ต่อผู้มีพระคุณอย่างสูง
้ย
รางวัลล่าสุดในลูกกตัญญูนี้ได้มาโดย
น่ารักมาก
ได้มายังไงครับ
ใช่ใช่เพราะว่าต้องมีคนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทาง วัฒนธรรมนะครับวัฒนธรรม
ค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรม
แล้วก็ครับเขาเขาเห็นว่าเราเป็นคนที่รักแม่มากแล้วก็ดูแลอยู่ตลอดในเฟซอะไรผมก็นั่นแล้วก็เวลาทำงานทำการก็ส่งเงินอะไรให้แม่อยู่ตลอดดูแลพ่อแม่มาตลอดนะครับ
ค่ะ อื ม
ทำงานมาแล้วก็ คือที่เดินมาได้ถึงทุกวันนี้ก็เพราะว่าผมยึดถือในใจตลอดว่าผมต้องทำให้ได้เพื่อแม่
น่ารักมาก
น่ารักมากเลยอ่ะเป็นคนกตัญญูมากเลยนะคะ
ฟังแล้วขนลุกมากเลยนะฮะ
ใช่ซึ่งต่างจากพี่โรจน์เลยอ่ะ
เข้าห้องน้ำไหม
อะไรนะ
ทำอะไรเพื่อเมียนะคะ
โอ้โห
สถาบันและครอบครัวต้องให้เธอ
ต้องร้องเพลงนี้ให้ได้ในวันที่แย่ที่สุด
ผมจะเอาไปที่เลยฮะผมจะไป
มีที่ดีที่สุด
ผมต้องเป็นคนที่ดีที่สุดให้ได้นะเหมือนชื่อ
ต้องแบบ มีตึ๊ดด้วยนะตัดด้วยในวันที่แย่ที่สุดมีตึ๊ดที่ดีที่สุด
ทำไมคะ คำว่าตืดเนี่ยคือให้พี่โรจน์ไปเติมเองเพราะว่าบางคนผู้หญิงมันจะหลายสถานะนะคะ
จ้า
แล้วพี่หล่อเนอะ เอาอย่างนี้ครับพี่ศล
รอเหี่ยวจะเสียวได้นะคะ
เอ่อแล้วเอ่อสไตล์ของเพื่อชีวิตนี่คือตั้งแต่เริ่มมันก็มาสไตล์นี้มาตลอดเลย
พี่ชอบเพลงนี้มาตั้งแต่สมัยตอนแบบเด็กๆเลยหรือเปล่า
ใช่ ใช่พี่พี่
แรงบันดาลใจ
พี่เอ่อเล่นดนตรีมาตั้งแต่เริ่มตีกลองมาก่อนนะครับเริ่มตีกลองใช่
เอาตีกลองได้ด้วย
อุ้ยไม่น่าเชื่อ
เล่นกลอง
แสดงว่าเริ่มตีได้หลายชิ้นมากเลยครับกีตาร์ด้วยตีกลองด้วย
อาชีพ ตีกลองเลย
แล้วเล่นอะไรได้อีกเหรอคะ
เบสกีตาร์ก็เครื่องดนตรีสากลเกือบหมด
ถ้าเล่นคนเดียวได้หมดเลยทั้งวงใช่ไหมคะ
<laughs> เวลาพี่บันทึกเสียงพี่ก็จะทำ
ทีละชิ้นใช่ไหมคะ
บางทีพี่ น้องยุ้ยบางทีพี่เขาเล่นคู่นะเขาก็ไม่เล่นเดี่ยว
อ๋อบางครั้งจังหวะต้องใจคู่ใช่ปะ
อ่าในคู่นะจังหวะ
พี่ศล
เอาแล้วไงฮะ ไม่ได้นะ
พูดถึงดนตรี
ครับ
แหม
เอาพูดถึงงานของพี่ศลมันแล้วตรงที่ต้องเขียนเองทำเองเล่นเองมันยากง่ายไงครับ
ยากตรงที่ว่าเราจะต้องคิดอะไรใหม่ๆตลอดนะครับคิดอะไรใหม่ตลอดอย่าให้ซ้ำเดิม
อืม
ผมโชคดีที่ผมเรียนศิลปะนะครับศิลปะ
ค่ะ
อืม
เนี่ยสอนเรา
ก็จะมีแรงบันดาลใจ
อ่าสร้างสรรค์อยู่ตลอดนะครับเห็นเราเห็นอะไรเราสร้างสรรค์มักจะทำอะไรไม่ซ้ำเดิม
อืม ค่ะ อืม
พยายามทำอะไรใหม่ๆคิดอะไรใหม่ๆสิ่งที่เราทำมาแล้วต้อง apply ให้เป็นสิ่งใหม่ให้ได้
อื
อื
นะครับ
ม
ม
ก็เลยจะมีเพลงต่อไปเรื่อยๆว่าพี่ก็ทำเพลงอยู่เรื่อยๆอ่าปล่อยมาตัวเดียวก่อน
ตอนนี้ปล่อย เอ็ม วี มากี่ตัวแล้วครับ อ่าชื่อชื่อ
คนที่ดีที่สุด
คนที่ดีที่สุด
อ๋อที่ร้องไป
ไปถ่ายทำที่ไหนคะเพลงนี้
ถ่ายทำที่สารคาม
ปล่อยให้ดูแล้วใช่ไหมคะ
โอ้โห
ให้ดูแล้วครับวันนี้ก็เอามาฝาก
ไปถ่าย ไปถ่ายทำที่พระธาตุนาดูนนะฮะ
ทาง
บ้า
ก็สารคาม
มมสครับ
อื
อ่าที่มมสนะครับแล้ว
ม
ปล่อยแล้วตอนนี้ปล่อย
ก็
เอ็ม วี ไปแล้วใช่ไหมครับ
ปล่อยเอ็ม วี แล้วครับนี่วันนี้เอามาฝากธนบุรีวาไรตี้ด้วย
อ่าจริงๆแล้วเรารู้แล้วนะฮะเราแกล้งถาม
อยากมีอะไรถามนั่นแหละค่ะ
เรารู้แล้ว อยากคุยด้วยเรานานๆมีศิลปินมาให้เรา
อืมจะมีคนแบบน้องมาเล่นกีตงกีตาร์ให้ฟังใช้นิ้วให้ฟัง
ให้ฟังผมผมเคยผมเคยหัดเล่นนะกีตาร์
ดูพี่เขามองหน้าหนูดิหนูคืออะไร
ประมาณอาทิตย์เดียว เลิก
ครับ
ทำไมอ่ะ
เจ็บนิ้วอะ เล่นต่อไม่ได้
เออแล้วพี่อย่างนี้นิ้วพี่แบบ
อ่าดูด้าน
ได้เขาเล่นตลอด
นิ้วค่อนข้างจะด้านแล้วครับด้าน
แข็งแรงค่ะแข็งแรง
ด้านเหมือนหน้าพี่โรจน์เลย
โดนแล้ว
อัน
ล้อ
ค่ะ
นี้แหละอันนี้เนี่ยเป็นอาวุธลับของผมเลยนะฮะในการเข้าหาเพศตรงข้ามนะฮะเป็น
เล่น
จ้
แต่พี่ก็มีเส
อาวุธลับ
า
น่ห์นะพี่ก็มี
มีเสน่ห์มากที่เป็นคนที่ต้องมนต์ขลัง
นี่นี่เป็นคนแรกในเรื่องส่วนใหญ่ที่ผมมีคนมีเสนียดนะฮะ พอมาวันนี้ก็อยู่กับพี่ศล อำพันนะครับจากค่ายชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ยังอยู่กันต่อไปอีกสองเบรกแน่นอนเดี๋ยวเราจะมาล้วงลับว่าพี่ศลเป็นคนยังไงชอบสีอะไรหรือว่าชอบผู้หญิงแบบไหนการทำงานเป็นอย่างไรบ้างกันต่อไป
นะครับซึ่งมาอยู่กับเรา อ่า อื มจะเหมือนหนูยุ้ยหรือว่าจะเหมือนหนูบอลลี่นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะบอลลี่นี่วงเล็บไว้ว่าเป็นเพศที่สามนะ
จ้า
เดี๋ยวมาดูว่า
เขาเรียกว่า two in one
ลึกๆของพี่ศลนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ค่ะเดี๋ยวเราติดตามกันในเบรกหน้ากับธนบุรีวาไรตี้ค่ะ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหนๆก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วนและคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไปหรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรงใช่หรือไม่ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิตปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่หนึ่งคลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ ชาดาดาวชาดาดาว ชาดาดาดาวชาดาดาวชาดาดาว ชาดาดาดาว ชาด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 าว กี่วันแล้วกี่เดือนแล้ว ไม่ได้กลับบ้านผ่านลมฝนผ่านลมหนาวเช้าแล้วค่ำลง อยากจะมีรักแท้ รักที่ซื่อตรง รักที่มั่นคงมีบ้างไหม กี่คนแล้วกี่ใจแล้วเดินทางผ่านมา เฝ้ามองหาเฝ้าคอยหา แค่ความเข้าใจ แรกแรกรักก็หวานนานนานกลายเป็นขมไป ฉันเลยเริ่มเข้าใจ ในรักจริง พรุ่งนี้ก็สายเสียแล้วพรุ่งนี้ก็สายเกินไป ไม่มีทางกลับไปแก้ไขในความพลาดพลั้ง เรามัวแต่มองกันไปข้างหน้า จนลืมย้อนมองกลับหลัง จะมีแฟนได้กี่ครั้ง แต่ก็มีแม่ได้คนเดียว โทรหาแม่บ้างนะ อย่ามัวแต่โทรหาแฟน คนที่คอยเจ็บแทน ในวันที่แฟนเราทิ้ง วันที่มีปัญหา ยังมีคนที่รักเราจริงๆแม่ไม่เคยทอดทิ้ง นี่แหละคือรักจริงผู้หญิงคนแรก ชาดาดาวชาดาดาว ชาดาดาดาว ชาดาดาวชาดาดาว ชา ดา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 ว พรุ่งนี้ก็สายเสียแล้วพรุ่งนี้ก็สายเกินไป ไม่มีทางกลับไปแก้ไขในความพลาดพลั้ง เรามัวแต่มองกันไปข้างหน้า จนลืมย้อนมองกลับหลัง จะมีแฟนได้กี่ครั้ง แต่ก็มีแม่ได้คนเดียว โทรหาแม่บ้างนะ อย่ามัวแต่โทรหาแฟน คนที่คอยเจ็บแทน ในวันที่แฟนเราทิ้ง วันที่มีปัญหา ยังมีคนที่รักเราจริงๆแม่ไม่เคยทอดทิ้ง นี่แหละคือรักจริงผู้หญิงคนแรก แม่ไม่เคยทอดทิ้ง นี่แหละคือรักจริง ผู้หญิงคนแรก